สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด แต๊งค์ พงศกรโผล่เม้นข่าวซาร่าลั่นไม่มีใครใช้คำนี้ กลายเป็นประเด็นดราม่าจนได้ เมื่อนางแบบสาวสวยซาร่า คาซิงกินี ได้โพสต์ภาพข้อความแชทที่ส่งมาจากลูกชายว่า "Mom, I miss you, Step dad, I miss you, Step dad, can you please talk?" ที่แปลเป็นไทยได้ว่าผมคิดถึงแม่พ่อเลี้ยงหรือดาริลผมคิดถึงพ่อเลี้ยงเราคุยกันได้ไหม โดยซาร่าได้เขียนแคปชั่นระบุว่า "Tears are rolling down and I can't stop them #I'mSoSorry ที่แปลเป็นไทยได้ว่าน้ำตาไหลลงมาและฉันไม่สามารถหยุดมันได้ ฉันขอโทษ พร้อมกับแท็กโพสต์ดังกล่าวไปยังสามีดาริลยังของเธอ ที่ตอนนี้ถูกควบคุมตัวอยู่ในคุก ทางด้านแฟนๆก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจซาร่าและครอบครัวมากมาย ขณะเดียวกันก็มีกระแสด้านลบโจมตีไม่น้อย ทั้งนี้อดีตนักแสดงแต๊งค์ พงศกร ได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นต่อประเด็นดังกล่าวในเพจดังด้วย โดยระบุข้อความว่าไม่มีลูกเลี้ยงที่ไหนใช้คำว่า step dad เรียก step dad แน่นอนครับ ถ้าไม่เรียกพ่อก็เรียกลุง เรียกน้าเรียกอา หรือถ้าเป็นฝรั่งเขาก็เรียกชื่อไปเลย ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ